เฮ้ยแล้วแม่อาเวท
อุ้ยเอ้ย
เริ่มแล้ว
โอ๊ย ไปอามึงช้าเนี่ยดอกทองโอ๊ย ถ้าไปอามานี่ได้เลยนั่นน่ะ ถอยยาวกลับละ
กูไม่เหนื่อยกูสู้ได้เอาสิมา มาดิ
เอาเอสเดียวเอสเล็กสคิวนี่เอสคิวรอบนี่กูเอาหมด
โอ้
กูเอาหมด
เอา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 
เอ็กซ์คิวหมด เอ็กซ์คิวอีกรอบ
เอ้ยสามคิว
เกือบได้สกิลไอมาด้วยแล้วเนี่ยโอ๊ยลอยว่ะเอายังไงดีล่ะเมล
กูได้มาสี่สิบห้าบาทพี่เล่น top lane จริงปะเนี่ยทำไมรู้สึกเหมือนแมตช์ mid lane เลย
จริง โอ้ยไม่น่าเอาอันนี้มาก่อนนะ
ติดแจงเหลา
เออทัดบังอีกรอบ
คุณธิดาพรเผ่า
เข้ามาช่วยหน่อยได้ไหม
สามเลยเหรอ
เรียง
พี่เวลหนึ่งอยู่เลยอะน้อง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยมันไม่รู้มันไม่รู้
ไอ้ไอ้นี่ลงไอ้นี่ขึ้น
เออลาด
เท่เลย
เออมันมาหามึงให้แล้วนั่นน่ะ
มันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยว
<laughs> ตี execute Why Why
อีกมี stack ห้ามากเลยอะ
ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะ
เบลเล่นตัวอะไรอะ
เออ execute
เฮ้ย เท่ว่ะกันกัน skill นี้ได้ด้วยอะ
กันได้หมดอะ
การสกิลสกิลอะไร
สกิลคิวเมล
คิวหนึ่ง แต่ยืน warp ในพุ่มรอ
มาซ้อนกลาง มาตีปิงปองกันนั่นเอง
มีแฟนให้
เอ้า
แต่ตีปิงปอง ก็โดน
โอ้
โอ้ยเออหลดหลดเลย
ได้แปดเจ็ด
โอ้ยมา
เท่เลย
ได้ได้ได้ตัวหนึ่งขัดเป็นสลิม
โอ้ย
โอ้แต่คลิปมันเล่นด้วยไม่ได้
โอ้ยไม่ทัน อีดอกเอ้ยมันหิว ยังไม่เหลืออะไรแล้ว
เดี๋ยว
สวย
teleport
teleport ไปช่วยได้อยู่เอ่อไกลอยู่หน่อยไม่มีบอร์ดอุ้ยน่าจะเลเลลงหลังอะเสียดาย เวลคอร์ดเวลคอร์ดไม่มี skill แล้ว
โอ้โหกูน่าจะ
ปล่อยเพื่อน
ไม่น่าโลภไอสัตว์เมื่อกี้เนี่ย
สามารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปล่อยเขา อ่ะ
ไม่เอาจะเอา
มา
เวลามันจะเอาไม่ได้ บอยก็ต้องได้เฮคาริมแล้ววะ
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้พี่ว่าเนี่ย โอ้ย
อ่ะไปทันละเอาไปดูละ
โอ้ย มันเป็นยังไงอีเหี้ย
โอ้แม่งแฟด
ใช่ต่อ นี่
สวย
เดินไปให้คลิปตี
เอ้า แล้วกูไม่ได้ assist อีกแล้ว
ว้า
อ๋อพี่มา
จัดมาสิ
ได้ได้
จับมาสิ กูมีรองเท้ามึงจับมาสิ
เลิศ
สูตรนี้แม่งสนุกว่ะ เจียตัวไม่เดินด้วยแหละ
เดินไม่ได้เดินช้า
แต่แต่มันเดินอยู่นะไอ้เวลคอร์ดอะ
จริง
ไม่พอแล้ว
นี่เดินมาแล้ว
มันเดินไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากสอง สองนี้ด้วยนะ
ไม่ถึง
ม้าอยู่
มาอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดูไหมคะสนุกมากเลย
ดูดู steal เลย steal เลย
จะเอาจริงเหรอพี่
เมา
เอา
โอ้โหไม่
หรือเปล่านะ
ไปนู่นแล้ว
ตาย
ไอ้นี่หายบนหาย
เอ็นเรียวหาย
เปล่าวะ
แกหน้าหาย
มิดเลนเป็นเมลค่ะเธอดูของ
เออ เด้งไปเด้งมาค่ะ โอ้ยข้างล่างตันได้ก็ตายเลยนี่
ใช่ใช่ใช่แต่ มันอยู่ไกลไง
หมาหมา
ต้องเก็บแฟดไว้
นี่ เอาไม่ใจเลยดีกว่าเขารู้เลยว่าของจริง
เรามัน
แกตายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> อุ้ย
โอ้โลดโลดโลด
เออมันไม่บล็อกให้เหรอ
ไม่เป็นไร บนก็อยากดูวะไอ้นี่ก็กลัวตาย
โอ้ยเจ็บชิบหาย
เออเออแกดันเถอะแกดันเอาเปิดป้อมไปเลย เคลียร์ไวเคลียร์ไว
โอ้ยจะตาย
มีคนมาข้างหลังเหรอ
โอ้ยจะตายโอ้ยจะตายตัวอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ รถไปยังไงไงไงเกียร์หน้าเกียร์หน้า
ได้รถไปนะ
ได้ได้
เออเออ
ถ้าเธอผอม ฉันก็ต้องผอม ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะ
ว้ายกูกดก่อนอีควาย
เออลดลดลด เดี๋ยวเอาเปิดป้อมให้นะคะทุกคน
อ่ะ อ่ะ
ไม่ไหววะมีคาริไม่เคยเลือดมา
ช่วยด้วย อ้าว
ตายหมดแล้วน้อง
โอ้ยตีทีเดียว
เอเหลืออะไรอ่ะ object
ครบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาครบแล้ว
object ครบแล้วได้ first blood อะ ได้สามตัว
อุ้ยได้สาม first เลยเลิศ
ได้สามคิวด้วยตั้งแต่ต้นเกม
ตั้งแต่เวลหนึ่งอะ
นี่เราผ่านไปซ้อมอยู่ โอ้
โอ้ยเลิศ
แม่ง
แม่งเอ้ยสัตว์
ดู damage อ่ะ ตาย
โอ้โหขอฮิตเดียวแล้วก็แทงไอสัตว์กูบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่จัดเอง เสียหมดแล้วอ่ะ
ชอบความที่เดินหลุดไปแล้วจะเดินย้อนกลับมาหา
เฮคาริม
เรียวมันเดินเด๋อๆอะ
จริงเอ้เร็ว
หายนั่นไง
ช่วยด้วย มันไม่กันให้หรอกพังมากเมล ไม่ใช่
ก็มันกัน
ชมตัวเอง
มันกันซีซีไงเอ้ยมันกัน damage ไงไม่กันซีซีโหขอร้องโกงไปปะ
อะไร
ไอ้ที่สำคัญโล่วงหน้าทำ
ไปอยู่
damage ไม่ได้อะ
พี่ก๊อตบินมาดิ
นี่ควาย
ไม่ทันวะ
โอ้โอ้ โอ้ย
ว้ายว้ายว้าย
เออลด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 มาไม่กล้ามาไม่กล้า
เดี๋ยวไปกันล่างให้
มากลัวมากลัว
ระวังเคลียร์หน้านะเมื่อกี้มันฟาร์มล่างไปแต่ไม่รู้จะโผล่หรือเปล่า
ไม่มีหวาด
โอ้
กล้าฆ่า
นั่น
ไม่ไอเฮคาริมอ่ะมันไม่กล้าไงแต่คีน่ามันกล้า แม่งแรงจริง
อะไรหนู เดี๋ยววิ่งตามสายญาติสิ
เคลียร์หน้าอันติยังอ่ะ
อันติแล้ว
อันติแล้วครับอันติแล้ว
อีแพนเค้ก มาทำไม
มึงมั่นใจอะไรอ่ะ
นี่ไง
ว้าย
นะ
มั่นใจอะไร
ว้าย
อุ๊ยสวยสวย หยุดอะ
มีอันติสิ
อุ้ยอุ้ย
มาหยุดเอ้าเอ้าเอ้า
อีดอก
เฮ้ย
นี
รอดด้วยอะโอ้
่โอ้โห
มั่นจริง ยังไม่ได้ไม่ใจแพ้ไปแล้วนะเมื่อกี้ในเวทไม่ถึง
จริงแล้วเราไปรับบนให้พี่มัน พี่อยู่กลางกันแหละอ้าวยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อยนี่
อ๋อโอเค
อยากให้ยาอยู่
หรือว่าออดีออมจะคุ้มกว่าปะมังกร
อ๋อตัวพี่มันตลกอะดิ
อ๋อโอเคงั้นจะแยกให้แล้วกันเอ้ยเกียร์หน้า
คีน่าคีน่าคีน่า
แล้วมั่นใจอะไรอ่ะ เป็นหลังให้อยู่
อ๋อนั่นไง
อ๋อมั่นใจ ทำได้ทำได้
นั่นไงมั่นใจตรงนี้ไง
ไอ้เพื่อนนะไอ้สัตว์แม่งอยู่สี่
อ๋อสวัสดีจ้า
เออเออ
อันติแล้ว ไอ้นนท์ก็
อันตีหมดแล้วอะทั้งทีมเลย
ตายคู่แล้วน่ะอีกา
เอ้ยน้ำมันมีอาร์ตแดงอ่ะ
แม่งมีโล่
เออเออสะท้อนไปเลยสโล
เออ
เอ
หลังการสุดๆ
ใครคืออีดำตัวจริง
ให้มันรู้ <laughs> อีดำด้วยเหรอ
<laughs>
โคตรบูลลี่เลยอะ
เอาเรียกนี้ไม่ได้หรอ
คอนเซปต์ชื่อ
มันหามุมเหรอ
อุ้ย
ไม่มันแล้วแต่เกมไงอ๋อ
ว้าย เดินไปอยู่
เออเออรอดรอดรอด
แม่ง
อุ้ยสวยเบลเออไม่ใช่สวยพี่แป้น
โอ้ยสวย
ว้าวอลังการสุดๆโอ้ย
โกรธแค้นไรฉันกูยังไม่เคยไปแก๊งเรียนมึงเลยนะกีน่า
โอ้ยเบาจัง
อุ้ย อย่างเบาเลย
<laughs>
ตัวฟรีไฟมันไม่อยู่
เอาขึ้นไปอีแก โอ้ยสวย อันนี้คืออะไรอ่ะ ว้าย มันจะตายกันหมดแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มีรูทไม่มีรูทไม่มีรูท
โอ้ยเคลียร์นะ
เฮ้ยเนี่ยรูทได้
จะก๊อป จะก๊อปอันติอีเหี้ยนั่นมาไอ
ไอพี่ตกมากเลยขอรีแป๊บนึง
โอ้โห
รู้พี่แวนไอพี่
โอ้ยโอ้ย
ชื่ออะไรนะกอส
ครับครับ
จำชื่อไม่ได้จำได้แค่ว่าเป็นแฟนบาส
ไปอยู่ไปอยู่
นิดนึงอ่ะคุณพี่ สวยแล้ว
ลึกไปดิพี่ชาย
โอ้โห
ต้องเทรดแล้วออกอะถ้าเราเทรดอย่างนั้น
เมาส์หลอน
มันจะโดน skill ฟรีอะ
ไม่อา
นี่นายก็ชอบเกิน
อาที่
ทำไหม
ที่หน้ามันโชว์แบกอยู่อะ
นี่ไงตัวแบกชึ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 กโอ้โหเบาจังบล็อกบล็อกบล็อก
มันไม่เบาได้ยังไงอะ
เออเออมันต้องไปเมื่อกี้
ไม่แบ่ง
เอาไม่กันบ้านเพื่อนสู้ๆนะ
ทำไมมันปิงจังวะ
ว้า
เฮีย
โอ้โห
ว
ไม่เอากูจริงด้วยอะ
อ๋อ
สวยจัด
อ๋อ
เฮ้ยป่าเราทำไมเข้มอยู่นะ
โอ้ยได้ได้เอ้
โอ้เชี่ยแรง
ยเร็วเลิศ
ไม่
ตา
ไม่มันขนาดนี้เลยเหรอ มันขนาดนี้เลยเหรอ เออ
สวย
แต่กูก็ได้มึง
แล้วตัวเข้าตัวเข้าทั้งหมด
ตัวเข้าเยอะสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นสโลแบบเดิมด้วยละมั้งเล
เป็นเป็นปิง
คือไป
ไล
เอ้าขอบคุณ
คือไปเอ้ากำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งหนีมีอันตีอยู่
อ๋ออ๋อร้อนตูด
เลไลเลไลเออโดนโดน <coughs> โดนแล้วเนี่ย เออลาด
แปะ อ้าวโดนอีหกตา สวยสวยทายาไล่เลย
จะโดนไอ้ที่คิ้ว
โอ้โห
เออเอออะไรอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สามารถ โดนแทงโดนแทง
ไม่โดนนิดเดียว
แท็กแม่งเลย
สโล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 
เป็นไอออนที่วิ่งเร็วที่สุด
เข้ากันเยอะเข้ากันเก่ง
ก็ไม่ถือว่าเล่นชนะไงเลยไม่ต้องแกงก็ได้
โอ้โห ดูสกอร์ สกอร์ผม
เอ้ยแต่ไบอายังอยู่ไกลมากเลยนะ
ไปอยู่อ่ะวิ่ง
แล้วมันยังวาร์ปอยู่เลยอ่ะ
มันอันติมาก็ได้ไงมันคิดว่า
ไบอารีมาดิดอกที่เมื่อกี้เรียกพวกกูจังเลย
กำลัง
รู้จะตีเดือดได้ไหมอ่ะ
ซื้อของในอีเหี้ย
เดี๋ยวว่ะ
อุ้ยอีหมาชั่วอีหมาชั่ว โอ้ยอ้าวเบลอีเมลอีเมลทำอะไรอ่ะ
เอามันมันมานี่มานี่มานี่
ถ้าเธอทำได้ฉันก็ทำได้
เออ เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
ตลกสัตว์ช็อตเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเธอทำได้
อุ้ยน้องต้องหามุมหนีซีน่าไปซีน่าอยู่เนี่ย
ล่างทีนะ
ที่น่าอยู่ล่าง
อิคาริมึงรู้หรือเปล่ากูวิ่งเร็วมากเลยนะเผื่อมึงไม่รู้ เอ้าอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะป้าทำอะไรอ่ะเอ้ยซับทำอะไรอ่ะ
เป็นแผนไง
แหมโดดไกลด้วยนะ
เอา damage เอา damage เอายอมแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึงสามสิบคิวเลย
มันเห็นแพนทีออนนันติโหดขนาดนั้นมันยอม
เจ็ด
<laughs>
แล้ว
เออ
อาจจะเป็นไปได้